การรับประทานอาหารที่สารเร่งเนื้อแดงนะครับท้องผูกบ่อยรวมถึงความเสื่อมตามอายุเนี่ยก็สามารถกระตุ้นให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ง่ายขึ้น มะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับสามารถพบได้ในคนทุกช่วงอายุนะครับเพียงแต่ว่าที่เราพบบ่อยสุดจริงๆเนี่ยเป็นในคนในอายุหลัง 50 ปีนะฮะเนื่องจากว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นตัวอย่างของมะเร็งที่มีความสัมพันธ์กันทั้งพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงนะครับหมายความว่าถ้าเรามีพันธุกรรมมีความเสี่ยงรวมถึงมีสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมในการกระตุ้นมะเร็งเช่นการรับประทานอาหารที่สารเร่งเนื้อแดงนะครับท้องผูกบ่อยรวมถึงความเสื่อมตามอายุเนี่ยก็สามารถกระตุ้นให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าการพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ในคนอายุน้อยพบบ่อยแค่ไหนก็ต้องบอกก่อนเลยว่าพบไม่บ่อยนะครับเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ 95% ของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยจะเจอในคนอายุเกิน 50 ปีขึ้นไป แต่ในขณะเดียวกันนะครับคนกลุ่มนี้ 5% เป็นปัจจัยจากพันธุกรรมอย่างแท้จริงก็หมายความว่ามียีนบางอย่างอยู่ในตัวโดยกำเนิดนะครับแล้วก็รอเวลาอันเหมาะสมเช่นมีตัวกระตุ้นจากสารเคมีสารเร่งเนื้อแดงนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนร่างจากการเป็นก้อนเนื้อเล็กๆกลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นั่นเองครับ เมื่อไหร่ที่มีจำนวนคนในบ้านเป็นหลายคนอย่างน่าตกใจนะครับเช่นมีเกิน1คนขึ้นไปนะครับอายุที่เป็นเริ่มน้อยลงเรื่อยๆเช่นต่ำกว่า 45 ปีลงมานะครับคนกลุ่มนี้จะต้องสงสัยเสมอว่าจะเป็นปัจจัยจากพันธุกรรมที่เด่นกว่าสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ทุกครอบครัวนี่นะครับเราจะพูดกับญาติสายตรงญาติสายตรงคือพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ลูกเสมอว่า ไม่ว่าจะมีคนเป็นในบ้านกี่คนก็ตามครอบครัวเหล่านี้ควรจะรับการประเมินเสมอ ในแง่ของการป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่อย่างที่กล่าวมานะครับว่ามีมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนหนึ่งซึ่งถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้คือสามารถถ่ายทอดในครอบครัวได้นะครับการให้คำแนะนำคือ1ก็คือเรื่องการคัดกรองการส่องกล้องในญาติสายตรงไปแล้วนะครับอันที่2ที่มีบทบาทในปัจจุบันคือการตรวจยีนก่อมะเร็งลำไส้ใหญ่เนื่องจากว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระดับพันธุกรรมเนี่ยคนกลุ่มนี้แปลว่า1นะครับก็คือรอวันเวลาอันเกิดโรคที่เหมาะสมนะครับตัวกระตุ้นอาจจะไม่ได้รุนแรงมากต่างกับคนไข้มะเร็งทั่วไปมะเร็งทั่วไปอาจจะต้องรอตัวกระตุ้นเยอะนะครับคนกลุ่มนี้ถ้าภาษาง่ายๆคือเกิดมาเพื่อรอเป็นนะครับการแสดงออกของมะเร็งลำไส้ใหญ่อาจจะถึง 70-80% ในช่วงชีวิตนี้นะครับ และที่สำคัญคือถ้าเป็นคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระดับพันธุกรรมนะฮะนอกจากการเกิดยีนมะเร็งลำไส้ใหญ่และเกิดมะเร็งที่ลำไส้แล้วเนี่ย ในกลุ่มมะเร็งอื่นๆหรืออวัยวะอื่นๆที่มีกลุ่มเซลล์หน้าตาคล้ายๆกันนะครับสามารถก่อมะเร็งได้ด้วยนะครับเช่นในผู้หญิงก็คือมะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกมะเร็งรังไข่นะครับหรือว่าในผู้ชายก็จะมีมะเร็งของหลอดอาหารมะเร็งกระเพาะอาหารเกิดขึ้นรวมถึงมะเร็งสมองหรือมะเร็งของผิวหนังเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของพันธุกรรมเนี่ยนอกจากการวินิจฉัยว่าคุณเป็นมะเร็งจากยีนแล้วเนี่ยเราจะช่วยป้องกัน อวัยวะอื่นไม่ให้เกิดด้วยนะครับ ตัวอย่างที่จะยกตัวอย่างเช่นเรามีครอบครัวหลายครอบครัวนะครับตอนอายุน้อยๆอาจจะเป็นมะเร็งที่หนึ่งเช่นลำไส้นะครับรักษาหายเสร็จผ่านไปอีก10 ปีเกิดมะเร็งที่ใหม่งอกขึ้นมาซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามองย้อนเวลากลับไปแล้วเราพบว่าเอ๊ะถ้าเป็นกลุ่มนี้เนี่ยเราวินิจฉัยตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอาเขามาป้องกันมะเร็งอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ